กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ กับผมผอ.พงษ์พิสิทธิ์ติบมา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม วันนี้ได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเฮา โดยอาศัยเสียงตามสายของหมู่บ้าน ซึ่งในการใจเสียงในครั้งนี้ ทางโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม จะมาขอความเมตตาพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเฮาได้ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลแม่อ้อที่สร้างโอกาสให้กับลูกหลานบ้านเฮาเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก จัดการศึกษาให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนในการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาล ซึ่งบ่เพียงพอต่อการพัฒนา เพราะต้องใช้งบประมาณในการจัดการศึกษาอีกหลายด้านหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ การนำนักเรียนไปแข่งขันกีฬามัธยมศึกษาจังหวัดเชียงรายที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายและที่โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม การนำนักเรียนที่ชนะการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับภาคไปแข่งต่อในระดับชาติ ครั้งที่เจ็ดสิบที่จังหวัดน่าน การพัฒนาสื่อวัสดุอุปกรณ์ให้มีความทันสมัยเพื่อลูกๆหลานๆบ้านเฮาจะได้รู้เท่าทันเทคโนโลยีและก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก อีกทั้งเป็นทุนการศึกษาประจำปีให้กับนักเรียน ดังนั้นโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีท่านนายกธีรพงษ์เผากา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน จึงได้จัดงานทอดผ้าป่าขึ้น ภายใต้ชื่อว่าผ้าป่าข้าวเปลือกข้าวสาร เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม เพื่อหางบประมาณสมทบในการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม โรงเรียนจึงขอความเมตตามายังพ่อแม่พี่น้อง ผู้ปกครองได้ร่วมทำบุญผ้าป่าในครั้งนี้ เป็นผ้าป่าข้าวเปลือกข้าวสารและซองปัจจัย โดยจะมีคณะครูและนักเรียนนำซองผ้าป่าไปฮื้อในวันที่ สิบสาม กุมภาและจะมาเก็บในวันที่ สิบห้า กุมภาโดยเมื่อจัดเก็บกองผ้าป่าเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีองค์ผ้าป่าถวายในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทางโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกๆท่าน ขอกราบขอบพระคุณครับ